สวัสดีครับ พบกับผมทีเจอีกตามเคยนะครับ กับเซย์ย่า5นาที วันนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ออกใหม่นะฮะเรียกได้ว่าอัปเดตกันสดๆ ร้อนๆ คือผมเพิ่งจะได้มีโอกาสไปที่ประเทศญี่ปุ่นมานะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เพิ่งจะวางแผงเรียกได้ว่าเพิ่งออกสดๆ ร้อนๆ นั่นก็คือกาชาปองเซนเซย่านั่นเองนะครับนี่ นะฮะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่ากาชาปองคืออะไรนะครับกาชาปองก็คือมันจะเป็นตู้นะครับ แล้วเราก็หยอดเหรียญนะครับเป็นในตู้เนี่ยมันก็จะมีลูกกลมๆแบบนี้นะครับ คือลูกกลมๆเป็นบอลพลาสติกแบบนี้ ข้างในจะมีของที่ต้องเรียกว่าคล้ายๆสุ่มนะฮะเป็นกล่องสุ่มที่แบบว่าเป็นกลมๆนะฮะอยู่ในตู้แล้วเราก็หยอดเหรียญแล้วแต่ราคานะครับ อันนี้คือมันจะมีตั้งแต่ 100 เยน 200 เยน 300 เยนไปถึง 500 เยนนะครับผม คือ ถ้า 100 เยนเนี่ยก็เปรียบเทียบได้กับประมาณ 20 กว่าบาทนะเพราะฉะนั้นราคาไม่แพงมาก 500 เยนเนี่ยก็ตกอยู่ราวๆประมาณสัก100 กว่าบาท ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคือราคากำลังดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ครับบริษัทบันไดนะครับ เราเป็นแฟนพันธุ์แท้เซนเซย่าต้องไม่พลาด บริษัทบันไดนะครับผลิตกาชาปองรุ่นนี้ขึ้นมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ในอดีตเนี่ยเคยมีหลายรุ่นด้วยกันเป็นตัวโกเซนเป็นตัวชุดบรอนเซนเป็นตัวอะไรนู่นนี่นั่น อันนี้พิเศษสุดทำเป็นกล่อง cloth นะครับ แล้วก็เป็น object ของราศี นั้นๆนะครับ คือเขาเริ่มจากซีรีส์โกเซนเลยนะฮะ แล้วก็เซตแรกนะครับเขาเรียกว่า Vol.1 นะฮะ ผลิตมาด้วยกัน 4 แบบนะครับผม เป็น1ใน 4 ของโกเซนทั้งหมดก็คือไล่จากปราสาทแรกเลยอาริสมูปราสาทที่ 1 อันเดบารันทอรัสอันเดบารันปราสาทที่2นะครับเจมินีซากะปราสาทที่ 3 แล้วก็ แคนเซอร์เดนมาร์กปราสาทที่ 4 นะครับผม และด้วยความเพียรพยายามของผมนะครับ ก็ ไล่ล่ามาจนครบนะฮะ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราบิดกาชาปองเนี่ยพอหยอดเหรียญแล้วหมุนออกมาเนี่ย เราจะได้อะไรนะฮะ สุดท้ายได้ซ้ำบ้างได้อะไรบ้าง แต่ตอนนี้ ได้มาครบ 4 ตัวแล้ว และก็จะไปแกะให้ทุกคนดูนะครับว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เห็นว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า เฮ้ย งานดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูเลยว่ามันดีอย่างที่เขาบอกกันหรือเปล่า ไปดูกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมเริ่มจาก อันแรกเลยแล้วกันนี่ อันนี้ ถ้ามองไกลๆเห็นนะครับ อันนี้คือ ปราสาทหนึ่งครับอาริสมูนะครับผม อาจจะกลิ้งไปไหนเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ได้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม โอ้โห ตอนไหลกุ๊ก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 ลงมาเนี่ย ผมก็ลุ้นนะครับว่า จะได้อะไรนะ น่าจะซ้ำไหมนะครับ เป็นสกอตเทปปิดไว้เหนียวแน่นนะครับ กันไม่ให้มันแบบว่าแตกอยู่ข้างในนะครับ เพราะฉะนั้น รับรองว่าแพ็คมาอย่างดี เอาล่ะ มาลุ้นกันนะครับว่าข้างในจะสวยอย่างที่อ้อยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้สกอตเทปหลายชั้นอยู่นะ3 จุดด้วยกันนะครับผม เอาละเรียบร้อย เปิดเลย แทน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 นี่เปิดกลมๆมาอย่างนี้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยดูดีดูดีดูดี คือเราเห็นจากข้างในเมื่อกี้ ด้วยความที่ลูกบอลมันสีชา เราจะยังไม่รู้ว่าข้างในมันสวยงามขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวดูนะ เอาล่วงแล้ว <laughs> อ่ะ มาดูที่ใบปิดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบปิดนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำว่าใน Vol.1 นะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะนี่ตามนี้นะครับ ประมาณนี้ก็จะมีของ 4 ตัว 4 แบบอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ โอ้ดูดีดูดีดูดีทีเดียวเลยดูดีดูดีอ่ะ มาแกะตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็จะแบบห่อพลาสติกมาอีกทีนะกันกระแทกนะครับไม่ให้มันแบบว่า กระแทกนู่นกระแทกนี่เดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม โอ้ เฮ้ยทำออกมาดูดีเลยทุกคน คือเป็นพลาสติก ที่มีน้ำหนักพอสมควร นะครับแล้วก็ คือต้องบอกว่าลายมันคมชัดครับท่านผู้ชมคือลายของกล่อง cloth เนี่ยกล่องชุด cloth มันคม นะครับคือเห็นเลยว่าเป็นราศีเมษ นะครับ เดี๋ยวดูความคมนะครับ ให้คมจริงๆรายละเอียดดีมากแล้วก็ในนี้ด้านบนนะครับด้านล่างเขาจะเขียน ว่า เป็นโค้ดของเขาอะนะ K.TM.K/TA อะไรก็ไม่รู้ B. China อ่ะก็ผลิตที่ China แน่นอนแล้วก็เป็นมี4จุดด้วย นะครับมีจุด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 4อันนะครับเป็นจุดบนจุดล่างจุดซ้ายจุดขวาแบบนี้นะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ของบันไดที่เขานับจำนวนล็อตนะครับถ้าผลิตล็อตแรกจะมี4จุดแบบนี้ถ้าผลิตล็อตที่2หมายถึงว่า reproduct เขาจะเหลือ3จุดก็จะมีจุดหนึ่งหายไปผลิตล็อตที่3ก็จะเหลือ2จุดนะผลิตล็อตที่4ก็จะเหลือ1จุดนะครับผมอะไรประมาณนี้ล็อตใหม่ๆกว่านั้นก็จะเป็นแบบเปลี่ยนจากจุดเป็นสามเหลี่ยมก็แปลว่าโมอันนี้ใช้งานมาเยอะแล้วเพราะนั้นล็อตแรกใครที่รู้สึกว่า crazy กับล็อตแรกว่าต้องมีล็อตแรกอันนี้คือทีเด็ดนะต้องมีไว้ในครอบครองนะครับผม <coughs> นะ เปิดได้ไหม เฮ้ยเปิดได้อ๋อนี่ท่านผู้ชมผมลืมไปเลยว่าเขารีวิวมาแล้วว่ามันมีก็คือมีตัว object ข้างในผมลืมบอกไป มันต้องอยู่ในนี้สินะครับเปิดมาเนี่ยครับโอ้โหนี่ แทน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 โอ้โหเจ๋งอ่ะ ท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นกาชาปองที่น่ารักมากเลยนะครับ มันควรค่ากับการสะสมของแฟนพันธุ์แท้เซนเซย่านะ นี่อ่ะก็คือข้างในก็จะเป็นชุดเกราะของอาริสมูคือหรือท่านมูของเรานะครับเดี๋ยวผมแกะเลยนะฮะข้างในก็จะมีอยู่ประมาณ4มี4ชิ้นนะครับ ปิดผนึกสกอตเทปมาอย่างดีเดี๋ยวผมค่อยหยิบมาทีละชิ้นนะ ตึ้งชิ้นแรกก็ ง่อยๆประมาณนี้คือยังไม่ดูไม่ออกว่าเป็นอะไรนะครับเป็นขาหน้ารู้แค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนขา หลัง นี่ค่อยๆเอาออกมา <laughs> เอ้ยโอ้โหแบบ รู้สึกประทับใจนะงานดีงานดีสวยงามดีนะครับ เอาออกยากนิดนึงนะจุดนี้นะครับผม ทัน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  โอเค เราก็แกะแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะค่อยๆแกะนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นด้านส่วนหัว โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันครับอันนี้มี4ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนหัวแน่นอนว่าต้องประกอบเข้าแบบนี้แน่ๆเลย เฮ้ยดูดีอ่ะ คืออย่างนี้ครับวัสดุจะเป็นนิ่มๆคอยดูนะเนี่ยเป็นนิ่มๆขยับได้นะครับเป็นพลาสติกที่ คือตกไม่แตกอันนี้คืออยู่กับเราเป็นนานๆแน่นอนนะครับแต่ถ้าอยู่เป็นนานๆจะเหนียวหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้หลายๆคน มีประสบการณ์ที่แบบว่าแบบพวก figure ที่เราเก็บที่เป็นยางๆแบบเนี้ยพอเก็บไว้นานๆแล้วเหนียวด้วยอุณหภูมิห้องเอยด้วยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบ คือมันเหนียวนะเดี๋ยวผมประกอบนะครับ ปึ้งปึ้งปึ้งเฮ้ยโอเคสวยงาม เนี่ย น่ารักดีอ่ะแล้วมันก็ใส่ไปนี้ได้นะ <laughs> แต่มันใส่ได้ไม่หมดอ่ะ เดี๋ยวนะลองดูสิ เฮ้ยยัดได้ว่ะ พอมันนิ่มๆแล้วมันยัดได้ครับ ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าเอาประมาณนี้ว่ะ เด้อ <laughs> โอเคแล้วก็ยืนวันนี้นะ โอเคยืนอยู่ไหม เดี๋ยวต้องประกอบขาดีๆนะครับ เฮ้ยนี่ไงยืนอยู่ โอเค นี่ได้แล้วภาษาหนึ่งนะครับอาริสมูภาษาท่านมูนะครับไปต่อกันที่ภาษาที่2เลยนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนอันไหนนะฮะก็น่าจะเป็นลุงวัวของเราแน่นอนอันเดบาลันนะครับนี่ กล่องก็จะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมแกะ ทันทีเลยให้เห็นเลยนะครับผมนะ ใครมีคำถามอะไรครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับหรือซื้อที่ไหนมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมเล่าเลยอันนี้ผมไปได้มาที่ นากาโนะบรอดเวย์นะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าไปญี่ปุ่นเนี่ยบางทีเราจะอาจจะไปตามหาของเล่นหรือของสะสมที่อากิฮาบาระนะครับอากิฮาบาระเนี่ยเป็นแหล่งที่แบบว่าโอ้โห สุดยอดเลยสาวกของอนิเมะทั้งหลายจะต้องไปเยือน แต่ปรากฏว่าครั้งล่าสุดผมไปนะครับ คือเซนเซย่าแพงมาก แพงจริงๆนะครับ แพงกว่าที่เราไปซื้อที่ไต้หวัน แพงพอๆกับฮ่องกงตอนนี้เลย คือไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม แต่ราคามันสูง แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อในพวก Big Camera หรือพวกโยโดบาชิ ห้างที่เขาแบบว่าออกตัวใหม่ๆ แล้วทางห้างยังมีนะครับ คือโยโดบาชิกับ Big Camera เนี่ยเป็นห้างที่เป็นแบบขายเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็เบ็ดเตล็ดต่างๆ ทั้งตึกเนี่ย แล้วก็ชั้นของเล่นจะอยู่ชั้นบนสุด ชั้น 6 ชั้น 5 อะไรประมาณนี้นะ แล้วแต่นะครับโยโดบาชิเนี่ยจะแพงกว่า Big Camera นิดหนึ่ง แพงกว่าประมาณสัก 20-30 บาท อย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปซีเรียส ก็คือเจอที่ไหนซื้อได้เลย เพราะว่าราคาถูกยังไม่ resale นะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค แล้วอันนี้ผมไปได้ที่นากาโนะบรอดเวย์มา นากาโนะบรอดเวย์เป็นสถานที่ที่ คล้ายๆ คือให้คำนิยามผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เมกาพลาซ่าหรือดีโอสยามอะไรเงี้ย ตึกมันจะเก่าๆหน่อย แล้วก็จะมีของเล่นเยอะมากมายนะครับผม ในนั้นก็จะมีของสะสม มีแต่ละร้านเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่าเป็นห้างห้างเดียวแล้วมีขายทุกชั้นไม่ใช่ มันจะเป็นห้างที่มีเปิดเป็นบางร้านนะครับ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่ขายของ rare ขายแบบ rare item นะครับ ใครจะตามหาตัวเก่าก็น่าจะเจอนะครับผมเมื่อกี้คุยเพลินเลยนะครับ ยังแกะไม่หมดเลยลุงวัวแล้วอ่ะแกะแล้วนี่หว่าอ่ะออกมาแล้วนะครับอ่ะมาดูที่อันเดบารัน อันนี้ที่ผมได้มาจากนากาโนะบรอดเวย์นะครับ เป็นตู้กาชาปองที่นั่นนะครับ ไปเจอที่แรกเลยก็เลยกดมาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่โหรายละเอียด detail สวยอ่ะ คือถ้าส่องไฟโชว์ในตู้นะสวยเลยนะครับ เป็นปราสาทราศีพฤษภนะครับผม ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะแกะสลักเขียนเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ใช้หน้าประมาณนี้นะ เปิดฝามาข้างในนี่คือ <laughs> ชุดเกราะอันไหนที่มันเยอะเกินเขาก็จะแถมมาข้างนอกด้วยนะครับ อันนี้ด้านในก็มีนะครับ เปิดออกมาปั้ง นี่เป็นส่วน ลำตัวของลุงวัวของเรานะครับ ราศีพฤษภนะครับ เป็น object ของ Cross ของคุณพี่ทอรัส อันเดบารันนะครับ อันนี้เป็นช่วงขาหลัง นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันต่อนะ ตอนไปกดนี่คือต้องบอกว่าเป็นตัวที่อัปเดตใหม่ล่าสุด เพราะนั้นตู้เนี่ย เอาจริงๆนะ ขนาดออกใหม่นะครับ ผมไปถึงเนี่ย เขาน่าจะวาง หมายถึงวางแผงก็คือเริ่มให้มีขายเนี่ย ให้กดเนี่ย รู้สึกจะประมาณ week หนึ่งแล้ว เฮ้ย ได้รับความนิยมนะ ตู้นี่พร่องเลยนะ คือแบบว่าแฟนเซย่าที่ญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่ประมาณไม่ถึงครึ่งแล้วนะตู้ที่ผมไปกดมานะครับ ใบปิดเหมือนกันนะ ไม่ต้องโชว์นะครับ ข้างในก็ว่างเปล่าแบบนี้เมื่อกี้ออกมาแล้วนะ ปิดฝาปั้งนะครับ แล้วก็โอ้โหปิดแล้วดังแก๊กด้วย เฮ้ยคุ้มอ่ะ <laughs> คือคุณควรมีไว้ในครอบครอง ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เซย่าอะเรามาประกอบกันเลยนะครับ อันนี้เป็นส่วนหัว ด้านหัวนะครับของ ชุดเกราะราศีพฤษภนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนหางนี่นะฮะ อย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ขาหน้าเขาแยกมานะครับ ทอรัสอันเดบารัน ฝั่งไหนจะเป็นฝั่งที่ถูกต้องอันนี้ไม่รู้อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอเคไม่ยากไม่ยาก คือเวลาต่อเข้าไปแล้วมันใช่อ่ะมันจะลงตัวมันจะพอดี ถึงแม้จะเป็นยางก็เหอะนะ แต่ผมว่างานนี้งานดี คือต่อให้คุณไม่รู้จักเซนเซย่าแล้วคุณมาเจออันเนี้ย คุณก็รู้สึกสนุกไปกับมันแล้วนะครับนี่ต่อเป็นตัว เขาเรียกอะไร object ของอันเดบารันแล้วนะครับ ของทอรัส วางตึ้งโอเค ต่อไป ไม่รอช้าเลย อันนี้คือเจมินี่ซากะนะครับ ตอนที่ผมไปกดเนี่ย ตัวที่ผมได้ซ้ำมากที่สุดนะฮะอันนี้เป็นแชร์นะ เป็นประสบการณ์ ตัวที่ผมได้เยอะซ้ำที่สุดก็คือ Arius Mu นะครับ ผมได้มา 4 ลูก เยอะมาก รองลงมาคือ Gemini ได้มา 3 นะครับผม แล้วก็ เอ้ยไม่ได้รองลงมาคือ Cancer Death Mark นะครับ อันที่ปราสาทที่ 4 ผมได้มา 3 รองลงมาก็คือ Gemini Saga นี่แหละได้มาแค่ 2 นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ อ๋อยังแกะหมดยังอ๋อแกะหมดแล้ว โอเค ตืดๆเฮ้ยทำไมมันแกะยากอันนี้ปึ๊บ โอเค โอ้โห อันนี้ แพรมออกมาเลยเพราะว่าชุดเกราะเขาอลังการนะครับ พี่ ที่เจมินี่ของเรานะครับ แกะดูกล่องเพื่อความสวยงาม เนี่ยรายละเอียด detail มันดีมากครับท่านผู้ชม อยากให้ลองสัมผัสดูอ่ะ มันเป็นพลาสติกที่แข็งนะครับ มีน้ำหนักกำลังดีนะครับ แล้วก็ detail คมมาก ผมบอกเลยว่าคมมาก ถ่ายรูปมาสวยเลยนะครับ อ่ะ เปิดฝาตึ้งข้างในก็มีตามนี้นะครับ เศษที่เหลือแล้วปิดฝาน่าดังแกรกนะครับ อ่ะ เดี๋ยว พี่แกก็ผนึกมาอย่างดีเลยสกอตเทป เดี๋ยวผมค่อยๆแกะให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวช่วงลำตัวนะครับของ body ของชุด cloth ของเจมินี่นะครับ นี่ผมภาวนาเลยนะว่าขอให้ มันอยู่กับเราไปนานๆแบบไม่เหนียว คืออาการเหนียวมันคือพลาสติกอ่ะมันเหมือนเสื่อมสภาพ นะ แล้วก็เหมือนอาจจะเจอความร้อนของอุณหภูมิบ้านเรานะครับ คือประเทศเรามันอาจจะอุณหภูมิร้อนกว่าญี่ปุ่นนะบางทีหรือแบบ มันก็พอมันร้อนเยอะๆบางทีมันอาจจะเสื่อมสภาพเร็วกว่าเป็นไปได้นะครับ บางทีผมเองยังต้องเปิดแอร์ ในห้องนี้นะครับ ให้คุณพี่ๆ เซย่าของเราได้อาศัยอยู่ได้อย่าง ปกติสุขนะครับอ่ะค่อยๆประกอบให้ดูนะครับ อันนี้อาจจะยากนิดนึง แต่ว่า ถ้าดูจากแผนภูมิแล้วน่าจะโอเคนะครับ นี่จะเป็นฝั่งนี้ โอเค มันจะมีจุดเชื่อมอยู่ทำให้เรารู้นะว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ โอเค อันนี้เสียบเข้าไปปึ้ง โอ้อันนี้ก็สวยนะครับ ฐานของมันนะครับ ฐานของพี่เขาเจมินี่ ซากะ อันนี้บอกไว้ชัดเจน มันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นแบบเหลี่ยมๆนะ แล้วก็โค้งนะครับ เพราะฉะนั้นตรงกันแน่นอน เสียบเข้าไปไม่มีพลาด โอเค และหัวนะครับ หัวใส่ฝั่ง อ๋อ นี่มันจะมีฝั่งที่เหมือนกัน ฝั่งที่เป็น อุ้ย ฝั่งที่เป็นวงรีกับฝั่งที่เป็นตัดมาเป็นเหลี่ยมๆนะ เราจะรู้เลยว่าฝั่งไหนถูกหรือผิด อ่ะ เรียบร้อยนะครับ นี่ ชุดคลอสของเจมินี่นะครับ โอ้โห ดูดี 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 อ่ะ วางตึ้งไป สุดท้ายนะครับ Cancer Death Mark ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ย ผมไปกดตู้แรกที่นากาโนะบอร์ดเวย์ กดจนเหรียญ100 เยนหมดครับท่านผู้ชม คือ ไม่ได้ Death Mark สักตัว จนท้อใจนะครับ ผมลงคลิปสั้นๆไปใน YouTube Short แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงไปตามดูกันได้ คือ ไม่ได้ Death Mark เลย ได้แต่ซ้ำมู แล้วก็ซ้ำเจมินี่ สุดท้ายนะครับ ผมมากดตู้นี้อีกครั้งนะครับ ที่ โยโกฮาม่า โยโกฮาม่าเป็น เหมือนแบบว่าจังหวัดเหมือน feel เหมือนสมุทรปราการ อะไรเงี้ยที่มันออกจากโตเกียวไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายๆกรุงเทพหมดเลยเจริญมากนะครับ ผมเข้าไปในห้างห้างหนึ่งแล้วก็ เจอตู้กาชาปองนี้พอดีก็เลยกดมานะครับผมจนได้ Cancer Death Mark มาได้มาทีเดียวไม่พอได้มา 3 ตัว โอ้โหนะฮะท่านผู้ชมคือความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนนะอันแรกไม่ได้เลยที่นากาโนะบอร์ดเวย์สุดท้ายมาได้ที่ 3 ตัวก็เลยกลายเป็นซ้ำเยอะ อันดับ 2 รองจาก Arius Mu นะครับผมซึ่งได้มา 4 ตัวนะอ่ะให้ดูครับ นี่ ปราสาทที่ 4 นะครับ Cancer Death Mark ลักษณะจะเป็นตัวปูนะปราสาทปูยักษ์นะครับนะฮะ Cancer นะทุกคนก็รู้ว่าราศีกรกฎก็จะเป็นลักษณะเป็นปูแบบนี้นะครับ เปิดมาข้างในตั้งนี่มีข้างในแบบนี้นะครับ โอเค โอเคมีข้างในตัวแบบนี้ปิดดังปึ๊บ วางนะครับ อันนี้ ที่ Cancer ของเราอยู่ในนี้หมดเลยนะสามารถแพ็คมา ในกล่องได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องมีแถมมาข้างนอกเลยนะครับ แต่ว่า มันวางมาลงตัวนะครับ คือเขาออกแบบมาได้ สามารถแพ็คลงมาในกล่องได้ เดี๋ยวเรามาต่อ อันนี้ก็ดูดีนะ ผมชอบ texture ของมันอ่ะ คือมันเป็นวัสดุที่ดูเหมือนจะพังยากอ่ะ มันเหมือนเล่นได้แล้วก็สนุกด้วยนะครับ เป็นยางๆแข็งๆ ห่วงเรื่องเดียวห่วงเรื่องเหนียวระยะยาวนะครับคือถ้าไม่เหนียวเนี่ยเพลินเลยแต่กว่าจะเหนียวนะครับท่านผู้ชม คือน่าจะเป็นเกือบ10 ปีอ่ะเพราะว่ากาชาปองตัวที่ผมมีแล้วมันเหนียวเนี่ย คือเป็น10 ปีนะ พอไปเปิดตู้แล้วอยากจับตรงผมอ่ะเอ้าเหนียวแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่เหนียวก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับเราก็ไปอย่าเอามือสกปรกไปจับมันเพราะว่าถ้าเกิดเอามือสกปรกไปจับมันก็จะติด ความดำที่ผิวเราอ่ะไปเกาะที่ความเหนียวมันแล้วก็คราวนี้ยากเลยนะฮะล่าสุดผมไปค้นพบน้ำยากันเหนียวหรือเอามาเคลือบได้ใน Lazada หรือ Shopee นี่แหละนะครับก็ลองซื้อมาแล้วแต่ยังไม่เคยได้ลองใช้เดี๋ยวถ้าใช้แล้วได้ผลเดี๋ยวจะมาบอกนะอาจจะใช้วิธีเอามาขัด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 ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะนี่ แกนของปูนะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้ามปูสองฝั่งนะครับไกลๆนะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวเอาไปโชว์ใกล้ๆเลยนะครับก่อนปิดกล้อง อ่ะใส่หัวก่อนเลย คิดว่าน่าเป็นฝั่งนี้ ทาดา โอ้โหเนี่ย สวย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  แล้วก็อันนี้น่าจะเสียบเข้าตรง นี้ ก็คือเอาก้ามปูเสียบเข้าไปเลยนะครับโอ้โห ต่อไปต่อมานะครับนึกถึงปูดำที่อยู่ในส้มตำนะครับอยากกินส้มตำปูปลาร้า <laughs> มันใช่เลยนะฮะ และอันนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอละ อ๋อนี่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  นี่อุ้ยใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้อยู่ที่มือ อันนี้มันมีเศษหนึ่งที่มาต่อที่มือนะครับ หมายถึงก้ามปูแหมบอกมืออะไรวะ นี่สวยงาม นะครับ โอเค อ่ะวางตึ้งไปเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่า เฮ้ยเอาจริงผมประทับใจนะผมรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นกาชาปอง เราไม่ได้เห็นกาชาปองเซนต์เซย่าที่แบบว่า เหมือน รายละเอียด detail สวยงามดีๆแบบนี้แล้วก็ เหมือนต่อสนุกด้วยนะครับเราได้ต่อเราได้อะไรเนี่ยเราก็ happy แล้วนะฮะโอเคงั้นก็จบเทปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นอย่าลืมนะครับหยอดสัก500เยน อ่ะล่วงอีกแล้ว <laughs> หยอดสัก500เยนนะครับเผื่อจะได้ตัวที่ชอบแล้วก็ลงทุนหน่อยถ้าอยากได้ครบก็หยอดไปเรื่อยๆ <laughs> นะครับผมไม่ห้ามนะครับผมสายยุอยู่แล้วนะครับหรือใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเราคงไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นหรอกโหยังไม่อยากซื้อตั๋วไปแบบไม่มีโอกาสได้ไปตอนนี้ รอแป๊บหนึ่งนะฮะผมว่าอีกประมาณสักเดือนหนึ่งหรือไม่เกินเนี่ยเดี๋ยวที่ <coughs> ที่ไทยก็น่าจะนำเข้ามาแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีตู้กาชาปองอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ สยามหรือสยามเซ็นเตอร์น่าจะเป็นสยามเซ็นเตอร์นะครับ ก็แน่นอนว่ามีแน่นอนนะฮะผมเชื่อว่าต้องเอาเข้ามาแน่นอนเพราะว่างานดีงานนี้แบบนี้ต้องมาครับและนี่คือกาชาปองเซนเซย่านะครับผม ใน part ของ เขาเรียกว่าอะไร object ของโกเซนทั้ง12ราศีนะครับผมอันนี้จะเป็น Vol.1 เป็น1ใน4นะครับแล้วเรียบร้อย รับรองนะเรียบร้อยเลยรับรองว่าจะต้องออกมาครบทั้ง3ชุดแน่นอนเพราะว่ามันมี12ราศี12ปราสาท4อันแล้วก็ต้องมีอีก2แล้วอีก2ชุดอีก2เซตแน่นอนให้ครบ12ราศีนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวก็ คงจะต้องขอตัวลาไปเพิ่ม detail นิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้มีนำเข้ามาไทยแน่นอนเพราะว่านี่ครับมีมอก.ภาษาไทยในแผ่นใบปิดแล้วเรียบร้อยไม่นานเกินรอนะครับแฟนเซนเซย่าที่ไทยได้ดูแน่นอนก่อนปิดเทปเดี๋ยวผมเอาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับให้เห็นกันเลยว่ารายละเอียด detail เป็นอย่างไรครับผม นี่เริ่มจาก นี่นะครับ ท่านมูของเรานะครับนี่สวยเนี่ยนะ นะฮะ อันนี้ก็เปิดปึ้งแบบนี้ โอเค ใส่ไปเลยแต้ว ต่อไปเป็น ลุงวัวของเรานะครับ ทอรัสอันเดบารันนะสวย ฮะ แจ๋วอ่ะแล้วก็เปิดกล่องตึ้ง ลงไป <laughs> ต่อไป เจมินี่ซากะนะครับผมนี่ภาษาเจมินี่นะครับ มีหน้าชั่วร้ายกับหน้าดี เฮ้ยงานดีสวยงามเลยอ่ะ อ่ะเปิดปึ้ง อ้าวหลุด แล้วก็ลงไป ตึ๊ช อ่ะต่อก่อน อึ๊บ อ่ะยังไม่ต้องต่อวางไว้ก่อน อันนี้คือนะครับ Cancer Death Mark นะครับ detail เป็นไงเจ๋งไหมดูดิ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมกาชาปองเซนเซย่า Vol.1 นะครับเทปนี้นะครับก็ต้องบอกว่าม้าที่ว่าเร็วยังแพ้เพราะลาไปก่อนสวัสดีครับผม